ไม่มีใครคิด ต้องหน่อย
เราจะเดินแบบกันด้วยเพลงนี้นะฮะชอบก็จีบครับ นะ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  นะ โอ้ว้าวนะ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  นะนะนะโอเค มองที่ใดก็มองไม่ได้จ้อง แต่ไม่มีใจด้วยสักที เราที่ที่มาไปกับฉันคนเดียวผู้ชายที่อายเขาสื่อสารอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ แต่ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน โอ้ผมไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยครับตอนนี้ โอ้โห นะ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  โอ้เย่ ถ้าเธอตอบแบบนี้ฉันจะเข้าใจไม่เป็นก็ต้องรอ ช่วยบอกก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน ขอเสียงให้กับนางแบบทุกคนของ Rit ด้วยครับ สุดยอดมากเลย อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ โอ้ยชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจี เข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ One two three up ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน สุดยอดเลย นะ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 โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนางแบบมากเลยนะฮะ เชิญเลยนะฮะเดี๋ยวเดินไปส่งนะครับเดี๋ยวเดินไป เชิญนะฮะเดินดีๆนะครับ ระวังนะครับ ระวังสะดุดบันไดนะฮะอุ้ย
โอ้ ย
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะอาขอเสียงดังๆให้กับคุณฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้